ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ One Wolf ครับ กับผม One Wolf วันนี้คลิปนี้ ทำขึ้นเพื่อด่า นักเล่นเกมเหี้ยๆคนหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นฮอนหายเอ้ยผู้ที่เล่นฮอนหลายคนเนี่ยต้องเคยเจอกับไอ้พวกกาก แล้วแม่งมาด่าคนอื่นนะครับ คนที่ผมเจอคือไอ้อาภาชา เอ้ยอ่านว่าอาภาชาอ่านว่าเหี้ยนะครับหนึ่งสองสาม มันเล่นฮอนกับผม แล้วทีมเราเกิดแพ้ แล้วมันมาด่าผมว่าพ่อมึงตายกากสัตว์ แล้วผมก็แค่ด่ากลับไปว่าพ่อมึงสิไอ้ควาย แล้วก็มาฮ่าฮ่าฮ่าอ่อนมากไอ้หน้าหี นะพ่อแม่ให้ตังมาไม่ให้ มาใช้แบบโง่ๆนะ ซื้ออวตารควายๆ ถ้ากูเป็นพ่อแม่กูยอมเสียเงินค่ามึงทิ้งดีกว่า เล่นกว่าเราเสือกมีอวตาร แล้วผมก็แค่ด่ากับว่า มึง ขอ อนุญาตใช้คำหยาบนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตใช้คำหยาบจริงๆ มึงด่ากูได้ อย่าด่าพ่อแม่ได้ปะ ผมบอกมาว่าอย่างนี้ เพราะอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เนี่ย คือผู้ให้กำเนิด แล้วผมไม่เคยด่าพ่อแม่คนอื่น แล้วมันด่าผมว่าไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหีเนี่ย ผมพูดจริงๆนะ อย่ามาดราม่าอะไร คำว่าหีเนี่ย คือสิ่งที่มึงออกมาจากนี่นะ มึงออกมาจากหี เหมือนกู เหมือนใครหลายๆคน เหมือนทุกคนแหละ เออ ไม่ไม่ไม่มีใครหลายๆคนหรอก แล้วมันมาด่า แล้วอยู่ดีมันก็แบนผมไป มันไม่ให้ผมด่ามัน ผมแค่ด่ากลับไปอย่างนี้ โดยมันด่าผมเอาตังค์มาใช้พร่ำเพรื่อเนี่ย ผมสะสมตังค์เอง เก็บตังค์ แม่ง เก็บตังค์กี่มาตายห่า อดมาม่าแดกมาม่ากันเนี่ย เหี้ยเอ้ย ผมไม่ด่านะว่าพ่อแม่มัน ไม่สั่งมันสอน คุณพ่อคุณแม่เขาไม่สั่งไม่สอนนะ ผมจะด่าว่าพ่อแม่สอนแล้วไม่ยอมจำ คุณคิดดูดิ คุณกล้าด่าพ่อแม่คนอื่นไหม ผมด่าพ่อแม่เพื่อน ผมก็ เออ ยอมรับคนเราต้องเคย แต่มันด่าหนักอะครับ มันด่าท่านเยอะ คุณคิดดู พ่อแม่รักเราขนาดไหน ไอ้ที่นี่มาด่า แล้วคิดดูมันด่าพ่อแม่เองมันยังบาปหนักเลย แล้วนี่มันมาด่าพ่อแม่คนอื่น ไม่รู้จัก ไม่รู้เขารักลูกขนาดไหนอะ เขารักเพื่อนลูกขนาดไหน วันวัน ผมยอมรับเลย พ่อแม่ผมอะ ทำงานแบบ รับซื้อเศษยาง เออ แต่ภาคใต้ แล้ว ท่านทำงานหนักแก่ตายห่า ผมไม่เคยทำอะไรถึงท่านเลย นะ ผมมาโคตรสงสารพ่อแม่เขาเลยอ่ะ มีลูกอย่างเงี้ย โลกโซเชียลก็ทำให้มันติดต่อสื่อสารง่ายขึ้นไม่ใช่มึงมาด่ากัน โดยนี้อ่ะ ยังไงถ้าเจอเฮียเนี่ยก็ เอ เอฟ เค มันทิ้งนะ นะ ขอร้องละ ผมไม่อยากให้ใครเจออย่างนี้ ถ้าสมมติ จี เอ็ม ฮอนหรือว่า ผู้เล่นฮอน นะครับ จี เอ็ม ฝากถึง จี เอ็ม ของเกมฮอนด้วย ถ้าทำได้ก็ทำนะ ไม่ทำได้ก็ไม่ต้องทำ ขอแค่แบนเนี่ย ผมไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบผม พ่อแม่ไม่ได้สิ่งเล่นเว้ยมึงมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้ กูด่าพ่อแม่ กูไม่เคย กูรักพ่อแม่ชิบหายตายห่า มึงมาด่าอย่างนี้ ด่าพ่อแม่คนอื่นมันบาปเว้ยสัตว์ ไม่รู้จักเขาอยู่ดีมึงมาด่าเนี่ย หนักนะ ต้องขอโทษด้วยนะท่านที่ดูคลิปนี้ คำหยาบเยอะ ผมเป็นคนใต้พูด หยาบบ่อยนะครับ ยังไง คลิปนี้จัดตั้งเพื่อระบายอารมณ์นะฮะ ไม่งั้น ไม่ทำแม่งอยู่ไม่ได้ครับ แม่งพูดแล้วกูยืนขึ้นเลยนะ เอาเป็นว่า ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้อย่าไปเครียดอะไรมาก ถ้าถามว่าคลิปฮอนจะทำไหมทำครับ แล้วก็ อ่า การรีวิว ดี เอ็กซ์ กาเลนก็กำลังจะทำครับ ของส่งมาที่ศูนย์ใหญ่แล้วก็คือบ้านนะครับ กำลังจะทำ แล้วก็รอของมาถึงมือผมก่อน ทำปุ๊บผมทำปั๊บเลยนะครับ งี้ก็ see you ครับไว้เจอกัน